สวัสดีค่ะผู้กองคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่แปลงเกษตรผสมผสาน จริงๆกันเน้นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะ
ครับสาเลีย
ค่ะ อยู่กับท่านผู้กอง
ผู้กองหมังครับ
ผู้กองหมัง <laughs> อันปฏิบัติงานอยู่ไสนะคะ
ครับ อยู่สถานีตำรวจภูธรสำโรงอำเภอสำโรงเป็นร้อยเวรปราบปราม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กะเข้าเจ้าหูจักกันแถวนี้คือผู้กองหมัง
ครับผมครับ
จ้าอยู่บ้านหยังนะคะ
บ้านนาค่ำครับ
ค่ะ
ตำบลขามใหญ่
ค่ะ
อำเภอเมือง
ค่ะ
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องคะผู้กองมีจัดสรรบริเวณพื้นที่เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อันในส่วนแค่ส่วนนี้นะคะที่ผสมผสานนี่ประมาณจักไร่คะ
3 ไร่ครับ
ประมาณ3ไร่เนาะค่ะ
ครับ
มีหยังเฮ็ดหยังแน่นะคะ
มีหมูเป็ดไก่
ค่ะ ค่ะ
วัวควาย
ค่ะ
พืชผักพวกหญ้าเนเปีย
ค่ะ
พวกปลา
ค่ะ
ปลาย่างปลาหยังสิขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ มีทุกอย่าง
ปลาครับคือทุกอย่างที่เรากินเราใช้
ค่ะ จ้าผู้กองคะหมองนี้มีปลาหยังแน่นะคะ
อันนี้มีหลายปลาครับ
จ้า
ปีแรกที่ผมขุดผมสิเลี้ยงปลาเข็งใหญ่
จ้า
ปลาเข็งตัวเฉลี่ยมันประมาณเขาเอิ้นปลาเข็งเวียดนาม
ค่ะ
ที่เคยจับใส่อวนนั่นลากมาปีบาง 3-4 ปีที่แล้วมันสิตัวละ8 ขีดตัวละกิโลเขามีแล้วก็ปลาคอแม่ล่า
อืม ค่ะ
บาดนี้มันก็อันนี้เอาเพิ่นเอามาเลี้ยงใหม่
ค่ะ
มันก็สิมีปลาสารพัดปลาปลาปาก
ค่ะ
ปลาตะเพียน
ค่ะ
ก็คือปลานิลปลาใน
ค่ะ
ปลาจระเม็ดปลาหางแดง
ค่ะ
แล้วก็เจ้าเก่ามันก็น่าสิมีปลาดุกปลาคอใหญ่นำ
เดี๋ยวนะพื้นที่ค่ะ ผู้กองสระหน่วยนี่ประมาณหลายปานใดนี่กว้างยาวหลายปานใดคะ
โอ้ผมว่าเป็นงานหมดเลยครับ
กา
ป
งานหนึ่ง
ระมาณนี้ครับ
งานหนึ่ง
เกือบ
เลี้ยงปลาสารพัดอย่างเลย
ครับ
เลี้ยงร่วมกันแบบนี้ได้
ได้ครับได้แต่ว่าถ้าเราอยากบริหารจัดการง่ายๆคือเราใส่รูปแบบกระสัง
โอ้ จ้ะ ค่ะ
เวลาเราสิเอามันก็ง่ายเพราะเขาสิมีเรือนำนะมีเรือพลาสติกเอาง่ายคือแบบนี้คือเราตึกไปเราสิใช้แต่ตกเบ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เอาคือบ่อหน่วยหนึ่งนี่เราสามารถเฮ็ดได้หลายอย่าง
ค่ะ
เอาเลี้ยงปลาดุกก็ได้แต่ว่าในกระชังมันสิบริหารจัดการง่ายแต่ว่าซุมที่เขา
ค่ะ อยู่ข้างนอก
อยู่นอกให้เขาอยู่ไปอาศัยน้ำอยู่นี่เอียนก็มีกบใหญ่มีเบิดเต่า
ค่ะ โอ้ <laughs> น้ำเลิกกันไดค่ะผู้กอง
ก็มีครับ ตัวนี้ประมาณท่วมหัวครับตัวนี้ใส่รถแบ็คโฮครับผม
ประมาณท่วมหัว โอ้ใส่แมคโครขุด
ครับแต่เก่าผมเคยเลี้ยงปลามันก็คือสมบูรณ์นะครับน้ำมันมีตลอดปีเพราะว่าถ้าว่าสิสูบบ่ได้ครับ
จ้ะ ค่ะ น้ำขึ้นมาตลอดปี
ออกบ่อเพราะว่าบ้านผมมันบ้านนาค่ำมันก็เลยน้ำค่ำ
ออกบ่อ น้ำค่ำบ้านนาค่ำ
น้ำก่อย
จ้ะน้ำออกตลอดปี
น้ำ ครับออกตลอดปี
อ๋อจ้ะ
อยู่หันเพิ่น
ค่ะ
เจาะน้ำไว้แต่ว่ามันไหลออกเลยมัน
เป็นน้ำออกบ่อเนาะค่ะเนาะ
ครับออกบ่อครับมีน้ำตลอดปีครับ
จ้ะ จ้ะ อันผู้กองเลี้ยงเนี่ย เพื่อขายหรือเพื่อหยังคะจั่งใดคะนี่
ก็ อันแรกก็เลี้ยงไปกินในครอบครัวครับถ้ามันหลายอีหลีเราก็
จ้ะ
มีระยะหนึ่งเราก็เคยแบ่งปันให้ไปกินขายก็เคยมีนะแต่ว่ากำลังผลิตมันบ่ทันพอเราบ่ทันได้มีเวลาสิมาใส่ใจกับเขา
ค่ะ
มีเวลามาใส่เต็มที่ถ้าเต็มที่เราสามารถบริหารจัดการได้ออกไปหลายมื้อมันก็จะ
ค่ะ จ้ะ
ได้นะครับแต่อันนี้กินแบ่งปันก็ขายเล็กๆครับอาศัยวันหยุดวันบ่ได้เข้าเวร
แต่นี่ ค่ะแต่นี่อาศัยวันหยุด กับยามเลิกงานบ่คะ
ก็อยู่มันก็มีความสุข ครับแม่น
มาให้อาหารมาหยังเขา
ก็อยู่เบิดมื้อครับ
จ้ะในกระชังล่ะคะผู้กองมีหยัง
ในกระชังเขาสิมีปลาแต่กี้มันมีปลาหางแดง
ค่ะ
ปลาแบบปลามูลปลาหยังนะครับเพิ่นซื้อมาไว้นะครับพวกอนุบาลพวกปลาในปลาหยังนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็
เฮ็ดเป็นกระชังนั่นก็จะ
ครับแม่น
ดูแลง่ายจับง่าย
ครับแม่น
ค่ะ
ดูแลง่ายจับง่าย
ค่ะ หันไปทางนั้นให้แน่นั่น
อันนั้นคือหอยขมครับ
นั่นคือ ค่ะเลี้ยงบักหอยแบบใส่ถุงผ้าแยงเนาะค่ะผู้กองเนาะ
ครับ ครับเพิ่นเก็บไปกินละช่วงหนึ่ง
จ้ะ
เก็บไปกินนำเพราะว่าก็ต้องเก็บออก
ค่ะ
ถุงผักแยงอันนี้
ในถุงผ้าแยง
ครับ
ตอนเอาใส่ที่แรกในถุงหนึ่งเฮาใส่ไปหลายบ่คะผู้กอง
ก็แล้วแต่ปริมาณเราสิใส่ครับพ่อแม่พันธุ์เพราะว่าบักหอยนี่มันเป็นสองเพศเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้กับแม่มันเดียวกันนี่ครับ
อ๋อ จ้ะ
นี่
ให้อาหารเขาอยู่บ่คะผู้กองเนี่ยค่ะ
ไข่อยู่ครับ
ค่ะเอา
นี่ครับนี่
อ๋อ
นี่
เห็นบ่
อันนี้บ่หลายแต่ว่าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตัวนั้น
จ้ะ
เขาเก็บพ่อแม่พันธุ์ไปแล้วนะ
อ๋อ
อาหารนี่ก็คือ การบักพร้าว ดิบ นี่เขาสิกอกินหอยนี่สิคอย
ค่ะ
กินเขาเอิ้นพวกตะไคร่น้ำนะครับมัน
ค่ะ
สิบ่กินไวคือไอ้อิหยังก่อ คือหอยเชอรี่นะ
ค่ะ
นี่คือลูกพันธุ์ครับนี่เขาเก็บไป ใส่บริหารเบิดแล้วนี่คือลูกเด้ครับนี่
ลูกเขาบ่นี่
ครับลูกเขาครับ
ที่แรกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นไปเบิดแล้ว
เขาสิ พ่อพันธุ์แม่นครับเขาเก็บไปบริหารจัดการล่ะ
จ้า
ครับเขาก็มาเก็บ3 เดือนเทื่อนึง
ที่แรกเฮ็ดจั่งใดนะคะไอ้ผู้กองเอาถุงผ้าแยงมาแล้วเอาก้านมะพร้าวใส่บ่คะหรือจั่งใด
ครับ ครับเอาก้านมะพร้าวครับบักพร้าวดิบนี่ล่ะเพราะว่า
ก้านดิบ อ๋อ
เขาก็สิกออยู่นำก้านมะพร้าวนะ
ค่ะแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใส่ไปนำ
มันสิ ครับแม่นเพราะมันสิบ่ใส่ที่แรกสิบ่มีลูก
ค่ะ อู้ <laughs>
ก็คือ ใส่ก้านมะพร้าวดิบ
ค่ะ
ก้านมะพร้าวดิบคือมัน จะเปื่อยแล้วก็สิเป็นไอ้ตะไคร่น้ำเขาสิกินเองแต่ว่าทุก15มื้อหรือเดือนหนึ่งเขาก็ปรุงอาหารก็คือ
ค่ะ
มีห้ำอ่อน
ค่ะ
ข้าวสวย
ค่ะ
หนึ่ง แล้วก็หัวอาหารปลานี่แช่น้ำแล้วคั่นใส่กันเขาไปหยอดเป็นก้อนเป็นก้อนคือเป็นการให้อาหารอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ 15มื้อจั่งให้เขาเทื่อหนึ่ง
15 มื้อก็ได้ครับหรือเดือนหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อ
เพราะว่าหอยนี่เขาสิกินช้า
บ่อเลี้ยงปลาอยู่นี่จะมีประมาณจักบ่อคะผู้กอง
8บ่อครับ
8บ่อพี่น้องพื้นที่หลายปานใดนะคะ
ทั้งเบิดนี่ประมาณ3ไร่ครับ
ค่ะ ค่ะ3ไร่เนาะมีอยู่8บ่อพี่น้องคะอุ้ยตกใจ <laughs> เสียงยังนอซั่น
ครับ
จ้ะเอามาเบิ่งปลาพี่น้องโอ้ยปลา
อันนี้คือเป็นลูกพันธุ์ที่เขาเกิดเองนะครับ
ปลาหยังคะ
อันนี้ปลานิลครับ
ปลานิลเกิดเองอยู่กับนี่เลย
ครับ
โอ้
มันสิบ่อนี่สิมีหลายมีปลาตองใหญ่ตัวละ2 กิโลก็มีเคยเอาขึ้นแล้ว
ค่ะ ลูกพันธุ์
กุ้งฝอยก็หลายครับ
โอ้ค่ะ
กุ้งฝอยปลาบูมีทุกปลาเพราะว่ามันข้างล่างมันจะเป็นดินเหนียวครับหินแห่
โอ้เลิกบ่คะน้ำอยู่นี่ค่ะผู้กอง
เพียงเอิกครับ
เพียงเอิกเนาะ
ครับนี่มาเบิ่งท่านนี่ครับนี่
จ้ะไอ้ลูกปลาเกิดกับนี่นี่ถ้าโตซ้ำนี่นี่เขาสิประมาณจักเดือนละคะนี่ผู้กอง
ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะโอ้
2-3 เดือน
หลายแห้งพี่น้องเอ้ยปาดเนาะอู้ทางนี้คือตัวใหญ่แท้
ครับอันนี้
ปาด
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
ซูมให้แน่ซูมให้แน่ <laughs> โอ้ยนี่ปลานิลคือการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เขาอยู่นี่นะ ครับปลานิลปลาอีไทยปลาสลิดปลาคอ
ผู้กองบ่ได้เอาไปขายนะบ่คะ
ก็เอากินครับ
เอากินบ่มีผู้ใดมาถามซื้อบ่
ก็บ่ทันได้เปิดตลาดครับ
บ่เปิดตลาดเลย
แต่ว่าก็ช่วงแรกก็เคยขายอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ว่ากำลังสิเฮ็ดใหม่เฮ็ดกระชังลง
โอ้ตัวใหญ่
แต่กี้หลายกว่านี้เด้
แม่นบ่คะ
ครับแม่นงูมันกินนำนะปลาสลิดมีเบิดทุกปลา
ค่ะให้อาหารเขาซุมื้ออยู่บ่คะผู้กอง
ผมให้ ซุมื้อให้มื้อละคาบครับ
อ๋อ
ลางเทื่อก็ลืมๆไปแน่น่ะนะ
จ้า
ก็อยู่ได้
เลี้ยงตามธรรมชาตินำเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นครับแม่น
จ้าแล้วที่เฮ็ดใหม่นั่นคือหยังคะผู้กอง
คือตัวนี้เป็นกระชังครับ
ค่ะ
คือผมสร้างมา
จ้า
เป็นมุ้งเป็นผ้ามุ้ง
จ้า
ถ้าใส่กระชังนี่เขาก็เลี้ยงในกระชังได้มันสิบริหารจัดการง่ายจับก็ง่ายนะเฮามา
ค่ะ ค่ะ
กินมาใส่ง่ายนะครับ
คือวางแผนไว้นี่จะเอาปลาจากนี่ขึ้นไปหั่นบ่คะ
ก็คือถ้าจับได้ก็ได้ถ้าบ่ได้เขาก็เอาจากทางอื่นมานะ
อ๋อจ้าจ้า
แต่ว่าในรูปแบบกระชังเพราะว่าทดลองเลี้ยงแล้วมันใหญ่แล้วจับง่าย
จ้า จ้า อาจจะ
อันนี้ลากก็ยากมันก็มีอยู่แต่ว่าลางเทื่อมัน
<laughs> จับยาก
ครับจับยากแหก็
ต้องเอาอวนลากแล้วเอาขึ้นไปไว้หั่นเนาะ <laughs> โอ้กำลังเฮ็ดใหม่จะเฮ็ดอีกหลายหลายกระชังเลยบ่คะ3บ่
ครับแม่นครับ ห้าครับห้ากระชังห้าครับ
5 กระชัง อ๋อจ้ะ
ห้าก็คัน คันพร้อมผมก็สิเต็มเลย
ค่ะ
มันจะบริหารจัดการง่ายครับ
ค่ะ ผู้เลี้ยงปลาหลากหลายพี่น้องค่ะ
บ่ ปลาบู
ทั้งฝั่งพุ่นก็มีไก่บ่คะ
ครับเป็ดไก่ครับ
ไก่หยังคะเป็ดไก่
ไก่บ้านครับ
ไก่บ้านเนาะจ้ะ
ไก่บ้านครับเป็ดบ้าน
เป็ด
ไปเบิ่งบ่ครับไปเบิ่งบ่
เป็ดเนื้อนี่บ่คะ
ครับเป็ดเนื้อ
อ๋อ
แต่กี้อนุบาลจนใหญ่นะเพราะว่าผมบ่ให้ออกไป
ค่ะ ค่ะ
ไปละหมาสิกัด
ค่ะ
ไปละหมาสิกัดเขาก็คือ เขาก็ต้องป้องกันนี่แต่กี้หลายครับเลี้ยงใหญ่เลี้ยงใหญ่คากรงเลยของผม
ค่ะ อืมค่ะ
แต่นี่สิเฮ็ดใหม่ครับสิรื้อใหม่
ค่ะ ก็มีหลากหลายมีทั้งปลาเป็ดไก่เนาะหน่อไม้ก็มีค่ะ <laughs> โอ้หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ
อันนี้เป็นคอก
จ้ะ จ้ะ
หมูเก่า
อ๋อเป็นคอกหมูเก่าบ่คะ
แม่นครับแม่น
ตะกี้เคยเลี้ยงหมู
แม่นครับ
ค่ะ
ผมเอามาไว้นี่เพราะว่าบ่อยากออกไปคันหมาเขามาคือกัดของผมหลายรอบแล้ว
ค่ะ ก็เลี้ยง
หน้าแดงบ่ตายเพราะว่าผมใส่ หน่อไม้หญ้าเนเปีย
ค่ะ ค่ะ
ผักกระถินแล้วก็ไอ้ผักขมใหญ่ปั่นผมมีเครื่องสับอยู่ทง
ค่ะ ค่ะ
คือซุมนี่สิกิน ซัมว่ามังสวิรัติซะ
<laughs>
เศษอาหารบ่ได้ใส่เลย
อินทรีย์อินทรีย์
ครับแม่นอินทรีย์
หน้าแดงดีขนาด
ครับหน้าแดงครับบ่ตายจักตัว
โอ้ค่ะ
หน้าแดงครับหน้าแดงแดงเบิด
บ่มีโรคมีหยัง
ครับบ่มีโรค
จ้ะ อันนี้เลี้ยงไว้ขายหรือเลี้ยงไว้กินคะผู้กอง
คือสิ อันนี้ไปกินก่อนครับคันหลายแท้ๆก็จังสิ
มีแต่กินพี่น้องเอ้ย
ขายครับ ครับ
<laughs> จ้ะหลากหลายผสมผสานเนาะค่ะเนาะจ้ะ
หลายครับ แต่กี้หลายกว่านี้ อันนี้มันเปื้อนเนี่ยผมจะรื้อหลังคาใหม่เฮ็ดใหม่
จ้ะ
modify ใหม่ก็คือหมูก็มีอยู่ข้างใน2ตัวแต่กี้หมูผมหลายเด้
อืม
ในหนองนี่ตอนนี้ก็คือมีปลาครับมีสารพัดปลาปลาเข็งใหญ่
จ้ะ ค่ะ
ปลาเข็งใหญ่ปลาคอปลาดุก
ค่ะ
ปลาสร้อยปลาปากปลานิล
ค่ะ ค่ะ
ปลาอีกำ
ค่ะ
ปลากระเดิดมีทุกปลาครับ
คืออยู่ในสระใหญ่นี่
ครับในสานี่
บ่เลิกปานใดน้ำคะ
ประมาณเพียง
เพียงเอว
ครับผม
โอ้น้ำเพียงเอวแต่ว่าเลี้ยงปลาสารพัดอย่าง
ครับ
<laughs> สำหรับปีปลา
ครับ
จ้ะ มีตัวใหญ่ตัวน้อยจั่งใดคะ
ตัวใหญ่เป็นกิโลก็มีครับปลาเข็งป้ลาคอตัวเป็นกิโลก็มี
โอ น้ำเพียงเอวนี่ก็เลี้ยงได้ตัวใหญ่ปานนั้นบ่คะ
ครับ คือเขามักน้ำซ้ำนี่
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าที่เขาหนีเขาบืนหนีก็หมายความว่า
ค่ะ
มันสิแห้ง แต่ว่าหน้าแล้งผมก็เอาน้ำบาดาลมาใส่คือรักษาสภาพน้ำไว้ตลอดก็บ่หนีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ปลาตัวเป็นกิโลปลาคอปลามีปัตตุปลาอยู่นี่
น้ำหลักๆอยู่ในนี่คือน้ำจากไสคะ
น้ำหลักๆก็คือน้ำสูบมาแต่เก่าผมหมักน้ำประมาณ
ผู้กอง ค่ะค่ะ
3-4 ปีครับ ใส่รถดันรถไถดัน
อ๋อ สูบมาจากสระอื่น
สูบมาจากบาดาลครับ
อ๋อจ้ะ
เพราะมันน้ำมันหลายอยู่นี่
เราหมักน้ำไว้3-4 ปีแล้ว
ครับก็คือเลี้ยง 3-4 ปีเลี้ยง
เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ครับมันก็มีหอยมีเบิดหอยขม
ค่ะ
หอยจูบ
จ้ะ
เอาเลยบ่ผมสิเอาเบิ่ง
บัดตานี้ผู้กองคือมาแยกเป็นกระชังจั่งใดคะนี่เลี้ยงหยังแหน่
แยกเป็นกระชังนี่หมายความว่า
จ้ะ
คือ
ค่ะ
กระชังตัวนี้
คือหยัง
ข้างล่างเขาสิเลี้ยงปลาเข็ง มีปลาเข็ง
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนนี่เขาสิเอาผักกระเฉดลงครับผักกระเฉดนี่มันจะ
ค่ะ อุ้ยงามหลาย
เป็นพันธุ์อ่อน
ค่ะ ยอดอ่อนบ่คะ
ยอดอ่อนครับยอดอ่อน
ยอดใหญ่ยอดอ่อน
ยอดใหญ่ยอดอ่อน
กระชังนี่
นี่ครับนี่
เลี้ยงปลาเข็ง
ครับ
แล้วก็มีผักกระเฉดโอ้
คือ เขาต้องใส่
เนาะ ค่ะ
เขาต้องเอาเป็นปลากินเนื้อครับ เขาจังสิบ่กินฮาก
เขาจังบ่กินฮากผักกระเฉด
แม่นครับ
จ้ะ
นี่
ปล่อยไว้แล้วผู้กองได้ดูแลอีหยังเขาจังไดบ่คะนี่ได้ฉีดยาฉีดหยังอยู่บ่
บ่ครับบ่
ปลอดสารเลย
ครับปลอดสารครับ
อุ้ยพี่น้องค่ะผักกระเฉดยอดใหญ่ยอดงามอวบแฮงเป็นตะผัด <laughs> ผัดไฟแดงเนาะ
พันธุ์อ่อนครับแม่น
ผักกระเฉดผัดไฟแดงโอ้ยงามอีหลีพี่น้องเบิ่งยอดใหญ่ยอดงามเบิ่งแหน่
คือ งามครับ ครับ
เป็นตะกินค่ะกินกับข้าวปุ้น <laughs> กินกับข้าวปุ้น
คือสะอาดคือตากแดดซะก่อนน่ะนะคือ
จ้ะ แต่ในหันมีปลาเข็ง
ครับ
กระชังต่อไปล่ะคะผู้กองมีหยัง
กระชังต่อไปก็คือ
จ้ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นมาเก็บเอาเด้อ
จ้ะ จ้ะ
กระเฉดอันนี้คือผักอันนี้คือปลาค่อครับ
ค่ะ อันน้ำบ่เลิกเนาะค่ะเนาะไม่หนูบ่ดับนะ
บ่เลิกครับบ่เลิกบ่เลิก บ่เลิกบ่เลิก
<laughs>
บ่เลิกครับ
จ้ะใส่ปลาค่ออยู่ไสคะผู้กอง
ปลาค่ออยู่นี่ครับ คือปลาค่อนา
ค่ะ
เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ค่ะ
คือข้างบนก็เป็นผักบุ้งผมเก็บทุกมื้อแต่ว่า
โอ้
แบบเดียวกันครับ อาศัยแบบเดียวกัน
ค่ะ
ปลาค่อก็ให้เขาเลี้ยงไปเขาก็ให้อาหารเนี่ยแต่ว่าข้างบนนี่เขาต้องเป็นผักคือเก็บทุกมื้อเอาไปผัด มันสิอ่อนงามเหมือนกันผักบุ้งมันสิสะอาด
เอาผักบุ้งมาปล่อยในนี่เลย
ครับแม่นนี่ครับเป็นผลพลอยได้
ขี้ปลาขี้หยังก็เป็นปุ๋ยให้เขาเนาะโอ้ยเฮ็ดดีแฮงพี่น้องปลาค่อหลายบ่คะในกระชังนี่
ครับแม่น ก็หลายอยู่ครับเป็นปลาค่อนา
ประมาณได้บ่จักโต
ประมาณ100-200ตัว
100-200โตโอ
แต่มันสิมีทุกรุ่นผ้มใส่ทุกรุ่นนะ
โอ้นี่ปลาค่อเบิดเลยบ่คะกระชังนี่
ให้ ปลาค่อแล้วก็ตัวนั้นมันเป็นปลาดุกครับ
ค่ะ
แล้วก็กบ
มีกบนำ
ปลาดุกเบิดรุ่นแล้ว
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันบริหารจัดการง่ายเดี๋ยวผมเอาหอยมาให้เบิ่งครับ
จ้ะ จ้าจ้าอ๋อปัตตานีหอยในกระตาพี่น้อง
อันนี้
<laughs> ผู้กองเลี้ยงหอยในกระตาหอยหยังคะ
เป็นหอยขมครับ
หอยขมในตะกร้าพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
เป็นทางคนเดียวผมสิเอาไปให้เบิ่ง
จ้าจ้าเฮ็ดจังใดก็คะผู้กองนั่นหลักการเอากระตา
หลักการก็คือแบบเดียวกันแต่ว่าเฮาใส่ในเข่ง
เอาเข่งว่า
ครับเข่ง
เอาผะแงงห้องบ่คะ
เอาผะแยงฮองครับเพราะว่า
จ้ะ
ถ้าบ่ฮองนี่
เขาสิลอดออก
เขาสิหลอดออกลูกเดี๋ยวผมเอาไปเบิ่ง
อ๋อจ้ะหลักการเดียวกันคือเขาเจ้าเลี้ยงในถุงน่ะแม่นบ่
ครับแม่นครับแต่อันนี้มันจะดูแลง่ายกว่า
ค่ะ
ดูแลง่ายกว่า
เอาเข่งมาเลี้ยงหอยพี่น้องเบิ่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 ง
นี่ครับนี่คือหอย
เอาหยังใส่ลงไปในเข่งแน่คะผู้กอง
อันนี้ก็คือ
ยางรถ
ครับกาบพร้าวกัน
ก้านมะพร้าว
ครับการพร้าวยางรถ
ค่ะ
ไปกินไปหอยใหญ่
โอ้ยหอยหน่วยใหญ่แห้งเนาะ
ครับแม่น
โอ้พี่น้องคะ
นี่ครับนี่สมบูรณ์นะอันนี้
เอายางรถใส่
นี่ครับนี่
เอาอู้
นี่ นี่ครับ
เอาก้านมะพร้าวใส่
ครับแม่น
จ้ะ ก็ปล่อยเขากิน
ครับ
ขี้ไคลน้ำเนาะเว้าง่ายๆ
ครับขี้ไคลน้ำครับนี่ลูกรุ่นลูกก็สิใหญ่ไปนี่เขาก็สิกออยู่นำกินนี่ครับนี่กอนี่
จากก้านมะพร้าว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่ครับนี่หลาย
ค่ะ ก็ให้อาหารเขาคือกันบ่คะผู้กอง
ครับผม ก็ให้ครับคันบ่ให้เขาก็หลงๆลืมๆไป
อยู่ได้คือเก่าเนาะ
ครับผมมี6เข่ง7เข่ง
โอ้
ต่อไปก็สิพุ่น ต้องไปเบิ่งฟังพุ่นจังสิเห็นครับ
ซ้ำสิเอามาออมนี่ก็บ่ยากเลย
ครับบ่ยาก
ค่ะเอาเข่งเดียวก็พอแล้วพี่น้อง
ครับ
จ้ะ นี่เน้นมีกินเนาะค่ะผู้กองเนาะ
ครับผมมี6เข่ง7เข่ง
ค่ะ
เขาก็เอาคือบริหารจัดการง่าย
จ้า
แต่ว่าถ้าปล่อยไปเขาก็สิไปทั่วทีปมันก็สิมีเต่ามากิน
ค่ะ
เต่ากินลูกบักหอยงูมากิน
ค่ะ ค่ะ แล้วในกระชังนั่นล่ะคะผู้กองเป็นหยังนั่น
กระชังนี่สิมีหอยครับหอยเชอรี่
อ๋อมีหอยเชอรี่
เลี้ยงโดยการใส่จอกแหน
ค่ะ
จอกแหนแล้วก็แหนแดงให้อาหารเขาสิกินเองกินเบิดไฟแห้ง
ค่ะ
หญ้าเนเปียนี่ก็คือเป็นอาหารอย่างหนึ่งคือกันแต่ว่าผมมีจอกหลายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ หลากหลายแฮงพี่น้องค่ะส่วนตัวนี้คือหยังคะผู้กอง
ตัวนี้คือ หอยครับ
หอย
หอยเชอรี่
เบาๆหอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โอ้เลี้ยงในกระชังลอยน้ำแบบนี้พี่น้อง เอาจอกเนาะให้เขาส้นบ่คะ
ครับจอกคือกินครับ
โอ้เขากินบ่คะ
กินครับจอกนี่คืออาหารจอกแหนแดง
โอ้ อาหาร จ้า
คืออาหารครับ
อุ้ยพี่น้องคะ
คันเขาปล่อยไป ก็ไปทั่วทีป
ค่ะ
หนูก็มากินในบ้านนี่
ค่ะ โอ้ย ซ้ำสิต้มกินกับตำบักหุ่งนี่แหม <laughs> ก้อยบักหอยเชอรี่เนาะโอ้ย
ครับแม่น นี่ครับนี่
ง่ายๆเลยพี่น้องคะนี่หนึ่งงานนะคะในสระน้ำหนึ่งงานบริหารจัดการ เลี้ยงหลากหลายเลย หอยเชอรี่เอาจอกมาให้เขากิน
ปลาคอก็อยู่ในนี่ครับ
ฮะอยู่ที่
ปลาคอ
หอยนี่บ่คะ
ปลาคอหน้าครับ
ปลาคอหน้าพี่น้อง
คือเขาสิ
ปลาคอหน้าปลาเข็งปลาดุกปลานิล
ครับแม่
นี่หลากหลาย
นี่คือรุ่นลูก
หนึ่งงาน
คืออันนี้เฮากินเฮาขายก็ได้ให้กินเอาไปก้อยต้มก้อยแกะตาออกสองนี่ใส่เลี้ยงเป็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็ดก็คือผมสิมีเครื่องปั่นอยู่
ค่ะ
ใส่เลี้ยงเป็ดเป็ดเนื้อเป็ดไข่ มันสิมีโปรตีน
เสริมแคลเซียม
ครับแม่น
อืมค่ะ
สุดยอดเลยครับคืออันนี้
สุดยอดเนาะ
ครับ
โอ้
หลาย
เปลือกเขาเป็นปุ๋ยนำเด้
เปลือกปุ๋ยครับ
จ้ะคือเอาผักตบมาใส่จั่งซี้คะ
ผักตบนี่ก็เอาให้ หนึ่งเป็นอาหารหมักหอยสอง
ค่ะ
ปูปลาได้ เขามาหลบภัย
มีปลาหยังแหน่คะอยู่ในนี้
มีทุกปลาครับ
ค่ะ
ปลาตะเพียน
ค่ะ
ปลาเข็งใหญ่ปลานิล
ค่ะ ค่ะ
ปลาสร้อย
ค่ะ
ปลาซิวปลาดุกปลาข่อ
ค่ะ ค่ะ
ปลาอีกำ
ค่ะ
มีเบิดทุกปลา
บ่แม่นเอียนก็มีบ่คะ
เอียนมีครับเอียนกบมีเบิด
<laughs> ปลาไหล
งูก็มีครับ
ว้ายงูก็มีว่าซั่นอยู่ในเหง้าผักตบนี่ต้องมีปลาไหลแม่นบ่คะ
ครับ ครับแม่นคืออยู่
อ๋อ
ขอบบ่อหมู่บ้านนี่ใส่เบ็ดได้หลายอยู่
โอ้ได้เอียนน่ะบ่คะ
ก็
ได้ปลา
เคยได้ยินในปลาครับปลาเข็งใหญ่
โอ้หลากหลายอีหลีพี่น้องคะ
ครับ ครับ
สุดยอดมากพี่น้องคะค่ะ
ในเข่งหอย
โอเข่งหอยนี่
ครับ
ย้ายไปเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นครับ
จ้า
ก็สิ
หม่องนี้บ่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่มีหยังแม่นบ่คะผู้กอง
บ่เปลี่ยนครับบ่เปลี่ยน
จ้า
คือถ้ามัน
บก
บกเฮาก็
เติม
เติม
อืมค่ะ
น้ำสิสะอาดตลอดนะ
จ้าอ่ะแล้วผู้กองเวลาจะกินปลาถ้าอยู่ในสระนั่นผู้กองเฮ็ดจังใดคะ
ตัวนี้ครับใส่มอง
อ๋อใส่มองเอา
มองแหเบ็ด
จ้า
คือได้ตลอดครับ
ได้ซุอย่างเนาะ
มันหลายครับแม่น
อืม
ปลานี่หลายตัวเป็นกิโลพุ่นละปลานิล
จ้า
คือน้ำสิหมุนเวียนอยู่นี่
จ้าซีดเบ็ดก็ได้
ครับ มีหอย
จ้า
หอยจูบหอยขม
จ้า
ก็คือธรรมชาติสิมาเองเอียน
จ้า
กบปลา
จ้า
ปลาก็หลากหลายครับ
ค่ะ
มีหลายคือเลี้ยงปลาใหญ่คือธรรมชาติเฮาดูแลเขาสมบูรณ์เขาสิมาเอง
ค่ะ
มาเองแล้วก็พันธุ์ปลาเฮาก็ซื้อมานำ
ค่ะ
ปลาสร้อยปลาสร้อยกับปลาสร้อยใหญ่
ค่ะ
ปลาอีตู
ค่ะ
ปลาตะเพียน
จ้า
ปลานิลปลาใน
ครบเลย
นี่ครับนี่เริ่มมากินเนี่ยคืออันนี้เป็นรุ่นลูก
ค่ะ
แล้วก็
ปลาเริ่มมาแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> นี่นะคะเป็นในส่วนของสวนเกษตรผสมผสาน ในบ่อแหนแดงนี่เฮาเลี้ยงปลาได้อยู่บ่คะผู้กองมีปลาบ่คะ
ได้ครับ มีครับ
อ้าวปลาหยังคะอยู่ในหั่น
หลักๆก็คือปลาธรรมชาติปลาข่อปลาเข็งปลาบูปลาบูผมซื้อมาปล่อย
เขา
เอียน
เขากินแหนแดงบ่
กินครับ
แต่กินบ่เบิด
แกกินบ่เบิดครับ
อ๋อก็อยู่ไปแบบธรรมชาติ
ปลานิล ครับแม่นแหนแดงนี่ก็เอาไปให้หอย
ค่ะ
ให้เป็ดไก่
ค่ะ
ให้หมูได้เบิดคือไปผสมลำ
อืมคือปล่อยไว้เลยบ่คะแหนแดงบ่ได้เอาหยังมาลงบ่คะ
กะ
เอาขี้ไก่เอาหยังมาลงให้เขาบ่คะขี้งัว
แพร่เองครับ ก็มีขี้งัวครับขี้งัวแห้ง
เอาขี้งัวแห้ง
เพราะว่าโดยธรรมชาติเขาสิมันต้องมีขี้งัวแห้งนำ
อ๋อค่ะเราคือจังน้องที่เลี้ยงแหนแดงเนี่ยน้ำเลิกบ่คะผู้กอง
ประมาณเพียงอกครับ
อ๋อ
หน้าเอิกเขาเนี่ย
จ้ะจ้ะนี่ก็เพียง
เขาก็เอาตักนี่ห้อยคือห้อยตักไปใส่นะ
อก ค่ะ
ตักไปใส่หอย
ค่ะ โอ้เขากำลังแก่เนาะที่เป็นแดงๆนี่แม่นบ่คะ
ครับ เดี๋ยวผมตักไปกระเบิดครับครับข้าวเดียว
พอตักไปเบิดเขาก็จะขึ้นมาใหม่
ครับแตกใหม่
อืมค่ะ
ก็ตายอยู่เรื่อย
ค่ะ
อัน
ค่ะ
แหนแดง
ค่ะ ฟังพุ่นกะปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าครับ
ไว้เป็นอาหารสัตว์นี่แม่นบ่คะ
ครับ
อ๋อจ้ะหนองต่างๆ นี่คือมีปลาทุกหนอง
มีครับมี
ค่ะ
แต่สิบริหารจัดการใหม่
ค่ะ นี่ทุกหนองพี่น้องค่ะผักตบ
ก็สิตัก
ผักตบนี่เอาไปใช้ประโยชน์แหน่บ่คะผู้กอง
ใช่ครับ
เฮ็ดหยังคะ
สิเฮ็ดปุ๋ยหมักครับ
อ๋อจ้ะ
แต่ก่อนสมัยก่อนไอ้ช่วงเลี้ยงหมูก็เอาไปเข้าเครื่อง
ค่ะ
ปั่นผสมกับห้ำ
ค่ะ
เข้าไป
ค่ะ
นี่ใส่ผักตบใส่ได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโปรตีนอยู่ประมาณ 1-2% ครับ
ค่ะ ในหนองผักตบนั่นก็มีปลาอยู่บ่คะ
มีครับมี ปลาเอียนเต่ามีเบิดทุกอย่างอยู่นี่
<laughs> โอ้จ้ะจ้ะ
แต่ว่าผมก็สิฮื้อขึ้นใหม่ฮื้อใหม่
ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติค่ะพี่น้องคะ
ครับ นี่คือปลูกปลาครับ
ค่ะ มีหยังแหน่คะนี่
นี่มีต้นแดง
ค่ะ
เช่นหินย่างสัก
ค่ะ
ประดู
ค่ะ
แดง
อืม
นี่ครับคือเอาอยู่บ่ได้เรื่องปลา
เอาเลยค่ะ
คือเป็นประโยชน์นี่หมายความว่ามันสิเกิดเห็ดแล้วใส่เลี้ยงไก่
ค่ะ
นี่ครับนี่เอาของเขามาข้างในนี่ครับนี่
ปล่อยให้เขามาเคลียร์อยู่นี่อยู่บ่คะ
ครับแม่น
อ๋อ
งามบ่ครับนี่ปลาเล็กๆนี่
จ้ะ
นี่เบิดสัก
ต่อค่ะ ต่อไปก็เอาเชื้อเห็ดมาลงเนาะ
ครับแม่น
หรือลงไปแล้วคะ
ยังบ่ลงครับ
อ๋อจ้ะ
นี่ย่าง
จ้ะยางนา
อันนี้เป็นกล้วยหอม
จ้ะ
ต้นแดง
ค่ะ อืม
ต้นแดง
หลากหลายจ้ะ
ต้นแดงต้นย่างกำลังไงกำลังงาม
จ้ะ
นี่เนี่ยผมสิเอาปลูกพริกไทยพริกไทยดีปีนะ
เอา อืม อืม
เอาเกาขึ้นป้าหน่อยๆยุ่งย่าง สิพี่ไอแดง
จ้ะ
แดงสัก
ค่ะ
เช่นหิน
ค่ะ
ย่าง
ค่ะ
ยุ่งมะข่า
ค่ะ
มักซีดาก็มี
เดี๋ยวจะ ปล่อยพริกไทย อืม ค่ะ
ก็คือเขาใส่เห็ดปุ๋ย
จ้ะ ค่ะ
เห็ดปุ๋ยก็มันก็มีหญ้าปลูกหญ้าที่เกิดธรรมชาตินะครับ
ค่ะค่ะ
คือใส่ประโยชน์ได้เบิด
ค่ะ อันอ้อมไปฮอดหม้องหั้นนั่นที่เป็นกอไผ่นี่ก็แม่นพื้นที่ของผู้กองแม่นบ่คะ
กันนี่ของพี่สาวครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้เป็นปุ๋ยนำเนาะ
นี่ของ ครับแม่นครับ
นี่โรงงานผลิตปุ๋ย <laughs> โรงงานผลิตปุ๋ย
ก็สิเฮ็ดของใหม่
จ้ะ เป็นสวนเกษตรผสมผสานของผู้กองเนาะ
ครับ
เป็นจั่งใดล่ะคะผู้กองเฮ็ดหลากหลายแบบนี้บ่เมื่อยแหน่บ่คะ
มันก็เมื่อยอยู่แต่ว่ามันมีความสุขครับ
ค่ะ
สังเกตเบิ่งมื้อหนึ่งผมเคยจับเวลา
จ้ะ
เฮ็ดต่อเนื่อง
จ้ะ
จากบ่าย 2จนฮอด2 ทุ่ม เฮ็ดไปเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
คือมันเป็นรังสารแห่งความสุข
ค่ะ
ลางเทื่อข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนี่คาบเดียวกัน
ปุ่มใส่กัน
แล้วก็บ่อยมากครับแม่นครับ
อืม ค่ะ คือเพลินไปแม่นบ่คะ
มันเพลินครับมันสิเป็นอัตโนมัติของมันเองลองเฮ็ดเบิ่งครับเฮ็ดแล้วมันสิเห็นปลาเห็นงัวเห็นควายเห็นหมูเป็ดไก่เห็นต้นไม้
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
มันสิเป็นความสุขอย่างว่า เป็นอาชีพเป็น คือว่าเป็นสิ่งที่ทำที่มีความสุขที่สุดในโลกเนาะ
มีความสุขยั่งยืน
ครับยั่งยืน
ค่ะมีอยู่มีกินเนาะค่ะ
ได้
ค่ะ
แบ่ง
ค่ะ
มีกินคือเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะได้
เหลือเราก็ได้แบ่งปัน
แม่นค่ะให้พี่ให้น้องเนาะแจกจ่าย
ครับแม่นครับแม่น
ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะคะพี่น้อง
ก็คือเอาแบ่งเวลาครับ
แบ่งเวลา
ไปเที่ยวผมก็ไปคือกันพาครอบครัวไปคือกัน
อ๋อจ้ะ จ้ะ
คือมันจะลงล็อกนะ
จ้ะ
ขอให้เราเฮ็ดซะก่อนเราสิรู้จังหวะ
ค่ะ
จังหวะเองแต่ต้องเฮ็ดซะก่อน
ค่ะ
จั่งสิรู้จังหวะเขาสิบอกเราเองมันสิเป็นธรรมชาติเอง
ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีอยู่มีกินมีความสุข
ครับผมครับ
จ้ะก็ต้องขอบคุณผู้กองหลายๆนะคะ
ครับผมครับ
ที่ให้ได้มาเยี่ยมชมสวนงามพี่น้องเดี๋ยวสิงามกว่านี้อีกเพิ่นว่านะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปมาฝากตอนกันในโอกาสหน้าอีกเนาะขอบคุณค่ะผู้กองค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ